AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ 2 สิงหาคม 2024 ทีเด็ด 5 ตัวเน้นๆประจำวัน มาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 ในรายการฟินแลนด์ ไวเข้าลีกา อินเตอร์ตูคูเจอกับมาเรียฮามเวลา 22 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของอินเตอร์ตูคู 20 นัดหลังสุด ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 6 ยิงประตูได้ 46 ประตู เสียประตู 28 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของมาเรียฮาม 20 นัดหลังสุด ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 9 ยิงประตูได้ 31 ประตู เสียประตู 30 ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของอินเตอร์ตูคู ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 5 ประตู เสียประตู 6 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของมาเรียฮาม ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 6 ประตู เสียประตู 5 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของอินเตอร์ตูคู ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิงประตูไปได้ 18 ประตู เสียประตู 5 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของมาเรียฮามผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 4 ยิงประตูไปได้ 4 ประตู เสียประตู 12 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของอินเตอร์ตูคู จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 75%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 25%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.30 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.40 ประตู มาต่อทางฝั่งของมาเรียฮาม จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 70%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 30%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.55 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.50 ประตู AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่อินเตอร์ตูคูจะเป็นฝ่ายชนะ มาต่อกันที่คู่ที่ 2 ในรายการโรมาเนียซูเปอร์ลีก โอเตลุนกาลาติเจอกับเฮอร์แมนสตัดเวลา 23 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของโอเตลุนกาลาติ 20 นัดหลังสุด ชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ 4 ยิงประตูได้ 29 ประตู เสียประตู 22 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเฮอร์แมนสตัด 20 นัดหลังสุด ชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 10 ยิงประตูได้ 21 ประตู เสียประตู 20 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของโอเตลุนกาลาติ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 9 ประตู เสียประตู 5 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเฮอร์แมนสตัดผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 3 ยิงประตูไปได้ 3 ประตู เสียประตู 7 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของโอเตลุนกาลาติ จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.45 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.10 ประตู มาต่อทางฝั่งของเฮอร์แมนสตัดจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 30%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 70%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.05 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.00 ประตู AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่โอเตลุนกาลาติจะเป็นฝ่ายชนะ มาต่อกันที่คู่ที่ 3 ในรายการสวิสชาเลนจ์ลีก FC ทูนเจอกับสเตทเลาซานเน่เวลา 1:15 นาทีมาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของ FC ทูน 20 นัดหลังสุด ชนะ 14 เสมอ 3 แพ้ 3 ยิงประตูได้ 51 ประตู เสียประตู 14 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของสเตทเลาซานเน่ 20 นัดหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 13 ยิงประตูได้ 23 ประตู เสียประตู 39 ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของ FC ทูน ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 4 ประตู เสียประตู 6 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของสเตทเลาซานเน่ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 6 ประตู เสียประตู 4 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของ FC ทูน ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 7 ประตู เสียประตู 3 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของสเตทเลาซานเน่ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 4 ยิงประตูไปได้ 6 ประตู เสียประตู 10 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของ FC ทูน จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 60%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 40%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.55 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.70 ประตู มาต่อทางฝั่งของสเตทเลาซานเน่ จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 65%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 35%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.15 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.95 ประตู AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่ FC ทูนจะเป็นฝ่ายชนะ มาต่อกันที่คู่ที่ ในรายการออสเตรีย บุนเดสลีกา กราเซอร์เจอกับเรดบูลซาบวกเวลา 1:30 นาทีมาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของกราเซอร์ 20 นัดหลังสุด ชนะ 11 เสมอ 7 แพ้ 2 ยิงประตูได้ 45 ประตู เสียประตู 24 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเรดบูลซาบวก 20 นัดหลังสุด ชนะ 13 เสมอ 3 แพ้ 4 ยิงประตูได้ 65 ประตู เสียประตู 24 ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของกราเซอร์ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงประตูไปได้ 5 ประตู เสียประตู 13 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเรดบูลซาบวก ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 13 ประตู เสียประตู 5 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของกราเซอร์ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 12 ประตู เสียประตู 9 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเรดบูลซาบวกผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิงประตูไปได้ 21 ประตู เสียประตู 3 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของกราเซอร์ จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.25 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.20 ประตู มาต่อทางฝั่งของเรดบูลเซาบวก จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 70%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 30%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 3.25 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.20 ประตู AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่เรดบูลซาบวกจะเป็นฝ่ายชนะ มาต่อกันที่คู่ที่ 5 ในรายการบุนเดสลีกา 2 เยอรมัน โคโลนเจอกับฮัมบูร์กเวลา 1:30 น.มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของโคโลน 20 นัดหลังสุด ชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ 6 ยิงประตูได้ 35 ประตู เสียประตู 34 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของฮัมบูร์ก 20 นัดหลังสุด ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 6 ยิงประตูได้ 40 ประตู เสียประตู 26 ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของโคโลน ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 8 ประตู เสียประตู 5 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของฮัมบูร์ก ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 5 ประตู เสียประตู 8 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของโคโลน ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิงประตูไปได้ 14 ประตู เสียประตู 7 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของฮัมบูร์กผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 14 ประตู เสียประตู 5 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของโคโลน จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 60%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 40%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.75 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.70 ประตู มาต่อทางฝั่งของฮัมบูร์กจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 65%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 35%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.00 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.30 ประตู AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่โคโลนจะเป็นฝ่ายชนะ
หากใครอยากรับแนวทางดีๆ ที่มีมากกว่านี้ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @nws98 เข้ามาได้เลยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ